หลายที่พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งต่างๆแล้วไทยใส่เขาของหันหนึ่งแล้วพุ่นมึงแมวก็มาเฝ้าพี่น้องเอาปล่อยออกไปบ่ได้มันหนีเอาแมวมาไว้เป็นหมู่
นี่เขาดำหลายอยู่พี่น้อง
อืม
เขาดำเนี้ยหน่วยไปใส่บ่ใส่ขาวหลายทั้งหมดไปสองกล่องละมั้งนี่คนเนี่ยเขาเบิ่งแนวใส่กันหน่อยเนาะจ้ะเนาะมันมีกระเขิงกระดงเนาะจ้ะ
อืมแม่น ต้องไปซื้อรุ่นกระเขิงมาแล้วมั้งเนี่ย
เออ
นะ
ได้ถุงปุ๋ยแต่ใดถุงปุ๋ย
บ่ได้
ใส่ของมากกี่คำซักเอานะ
บ่ถุงปุ๋ยบ่บ่ใส่แล้วเดี๋ยวนี้
เอออยู่บ้านเฮาพอเราใส่ถุงปุ๋ยนะตะกี้ใส่กระดงมันกระโดนเนาะเนาะจ้ะใส่เขิงใส่กระดงใส่กระ
ไม่ใช่ เบิ่งเบิ่งมันตื่น เบิ่งสู้ๆทุกคน
ใส่กระดงใส่เขา
ชูๆรอกินข้าวเหรอ
ข้าวกับยากอยู่
ก็หนูดื้อไงยายถึงไม่ให้หนูออกไปอ่ะหนูดื้ออ่ะเนี่ยมาดูยายนุชเนี่ยเห็นบ่แล้วนางใส่เขาน่ะ
ยางตายของพี่น้องฮอน
ยางตายออกก็เสียนั่นเนาะ
เป็นก้อนว่านิ่มๆพี่น้องนิ่มๆนิ่ม
นิ่มบ่ เจ้าใส่เขาดำหลายดิเนี่ยมันบ่
เขาดำใส่เบิดเลยไม่ดำ
โอ้
นี่สำนีเลยใส่เบิดไหมพี่น้องข้ามหนึ่งหลายเทียนเนาะก็เดี๋ยวเวลาว่างก็ได้หนึ่งให้เบิดเลยมันนี่สิบ่กินหอนมืออื่นเบิดมือพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยสองกล่องพุ่นเนี่ยเมื่อหน่อยๆที่เนี่ยนี่พี่น้อง
อืม น่ากินนะพี่น้องนะ
ข้าวเหนียวดำ
อืม
เขากำนะจ๊ะบางคนก็บ่นก็ว่าข้าวเหนียวดำลืมผัวบางคนก็ว่าเอาไม่กินเนี่ยสิลืมผัวบางคนมันก็ว่ามู
อืม
มูถามว่ามีแต่ข้าวเหนียวดำลืมผัวเหรอ
อืม
ไม่มีข้าวเหนียวดำลืมเมียเหรอ พี่ดอกแก้วผัวเราถาม
อืม
คุณสาถามว่าไม่มีข้าวเหนียวดำลืมเมียเหรอ ก็ได้หัวไหมพี่น้องไปฟังคนมาเนาะคนบอก
อืม อืม เพิ่นโอ้ยมาดมาดสู้ๆแม่เอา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 ดื้อไปแล้วดื้อไปแล้วจะไปไหนอะดื้อดื้อ
อย่าเพิ่งไปลูกยายสายข้าวก่อนลูก
ให้ยายนี่ถ่ายคลิปก่อนอู้น่าจุงตานจุงเบยหนูอยากออกข้างนอกแต่ยายนีกับยายนุชเขาขังหนู เอาไว้ในห้องทุกคนชูๆเขาวิ่งถ้ายายไม่อยู่ด้วยข้างนอกยายมาทำคลิปก่อน
โอ้ก่อนเป็นก่อนแล้วพี่น้องห่อนครับ
อืมติดแล้วนะ
ติดกันแล้ว
มันมันมันกีบ่ได้เด้เขานะ
กี่ได้
เขากำคือสิกีได้มันบ่ติด
อ๋อเป็นสิเป็นสิบ่ติดจังเสียเอาไปกี้มันเคยกี้อยู่ตอนไปบ้านเออใส่เกลือจังน้อยเด้อว่าคืออยากไปกี้ไป
ฮะ บ้ามันกีบ่ได้บ่เคยเห็นจักเที่ย
โอ้ โอ้ไปบ้านมันปีใหม่กี้แสบหรือยังนี่
แม่นอยู่บ่
กรอบอร่อยพร้อมอืมไม่หอม
ยายมันง่วงนอนพุ่นมันหลับ
เอาแยกใส่บาตรก่อนเนาะ
อืมอยากเลย
ไฟอ่อนเนาะไปกี้โอ้พี่น้องของหอนมือบ่ปากซื้อที่ของหอนอยู่
อืม
แยกใส่บาตรจังน้อยลื่นกับไปอุ่นไหมหนึ่งย่ำเสาลูกเอาไหว
อุ่นใส่ใส่บัดเนี่ย
หนึ่งหวดก็โดนเหรอ
เอาติ
อืมเสาอุ่นใส่หวดคือเขาสุนี่กับพ่อเนาะใส่บาตร
อืมเออส่ำนั้นล่ะใช่ป่ะ แบ่งกันเอาเด้อ
พ่อแม่ปู่แม่
อืม
ลูกอยู่
บ่หลายคนดอก กับพ่อแม่พี่ปิมน่ะยายตียายเหยินยายจันก็พอแล้ว
โอ้ยแม่นน้อยๆดิน่ะ
อืม ผู้อื่นเพิ่นไปขายถ่านเบิดแล้วมั้ง ไปอั่น
บ่โดนหรอก
เออโดนแล้ว ไปเกิดไปเป็นนางฟ้าเทวดาเบิดแล้วล่ะ เหลือตั้งแต่หมู่ไปใหม่ๆนี่ล่ะ ต้นมีแมวมีแมวเฝ้าด้วย โอ้ แมวทำไมแสนรู้จังเว้ย แมวทำไมแสนรู้จัง
แมวหูได้พี่แมวให้ยายทำงาน
ข้อยงึดแต่เจ้าว่ามันสิกี่ได้นี่ดอก
อีไดไปร่องลงไปเดี๋ยวลงขีดผอมหอมโรยเกลือ
จัดเต็ม เนาะพี่น้องเฮียแม่นิ่งเทิงย่อยเทิงหยังบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังพี่น้องมาถ่ายถ่ายคลิปแล้วถ่ายถ่ายคลิปเทิงสารพัด
หยุดหยุดตรงกันบ่ได้ไหมพี่น้องจอไปใช้คลิปไอ้มันนั่นไม่เทได้กินมันเดี๋ยวสิกินกุ้งแช่น้ำปลาให้กิน
อืม มื้ออื่นนะ
อืม
เดี๋ยวมื้ออื่น
เนี่ยกี้ไปเป็นหยังนั่นก็ใส่บาตร
อืม มันกี่ได้อยู่บ่
เอาบ่ล่ะสิปั่นให้
เอ้าปานข้อยก็ลองเบิ่งเจ้าคือสิว่าข้อยคือบ่ได้ยินว่าจักเที่ยนะ
เว้ยไปบ้านน้องปีใหม่กี้
มันมันสิติดกันได้จั่งใดเอ้า
เอ้าขาวขาวติดจังไดเขานี่ก็ติดด้วยกัน อีกบ่
บ่ส่ำนั้นล่ะส่ำเจ้ากับข้อยกินนำกันน่ะ
ต้องไปกินหลาย
เออกินหลายก็ใส่เอาเกลือโรยๆๆๆๆเนาะพี่น้อง
เออแซ่บครับ
เบิ่งเด้อแม่นี่สิกี่เบิ่งเด้อมันสิกินได้บ่
บีจีเบิ่งเฮ็ดให้แบนๆบ่ต้องเฮ็ดคือบ้านเฮาหรอกพี่น้องเฮ็ดแบนๆอืมมันจังแหมเร็วนะ
แบนๆบ่ต้องเป็นปั้นจั่งซั้นนะ แม่น
แต่แกงก็มีแกงย่างนั่นอยู่หมู่บ้านย่างปิ้งปลาส้มในปลาปลาทูมันอยู่
เราซื้อมาใหม่แล้วบ่แม่นติตะแกรง
เออ
ชู
ปิ้งปลาทูมันอยู่หมู่บ้าน
ชูเอาชู
พี่น้องยักปันบ่พี่น้องหลายอยู่ดิพี่น้องเดี๋ยวไปกี้ทั้งใส่บาทยังเหลืออีกเต็มกองอยู่ อยากจะบีมเนี่ยนี่พี่น้องหลายจ้ะพี่น้อง
ย้านแต่บ่อิ่ม แม่น เอาต่างๆไปหั้นบัดนี้เรา
ไปกี้เขาเด้อพี่น้องพี่น้องสวัสดีจ้าไปกี้เขากันเด้อจ้าห้วยเกลือกันเด้อจ้า